ญาดกันบัดนี้ เอาตกน้ำแล้วบัดนี้ คาบมา เอาคาบไปไสน้อบัดนี้ ปู้ บักหำเดี่ยวกินอยู่ในน้ำ โห กินอยู่ผู้เดียว โห หมู่ก็ไปปะได้หำเดี่ยวเอ้ย สิพากันแล่นไปไสบัดนี้ เอ้า เอาตกน้ำ พากันแล่นขึ้นแล่นลงอยู่นี่แหละ เอา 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 โอ้ น่ากินอยู่คันน้ำพุ้นนะ เอา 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 น้อยๆ นี่ก็แล่นนำเขา เอา บักหำดำนั่นคาบมาอีกแล้ว หำเดี่ยวอยู่พุ้น เบิ่งหมู่เพิ่นทางพี้บัดนี้ อาแร่จ๋า อย่าเพิ่งลงมานะ มันสิถืกคนนี่ เดี๋ยว ให้หลีกซะก่อน เต็มคันรถหนึ่งพี่น้องเอ้ย กินเต็มที่ โอ้ บักผักนี่สิเอาในมันอยู่ ผักนี่เอาเว้นซะก่อน สิเอาในมัน หาเลือกหน่วยมันเร่ๆ ให้หมูฉันหน่อยสิ กินเต็มที่เลยเนี่ย เบิ่งขวามือฟ้าสักบาทก่อน กินบัดนี้ แยกย้าย โอ้โห กินไผกินมัน เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ย เศษผักเศษหญ้าไผมีน่ะสบาย เศษหมากไม้หมากตอกเฮาเอามาจากตลาดนี่ก็ได้ บ่ได้ซื้อสักบาท เขาให้ฟรีๆ เอามาเกลือหมูแล้วนี่แหละนี่ เดี๋ยวไปเอาถังก่อน เบิ่งพี่น้อง มันย่ำกินก็เป็นตาแซ่บเลย กระต้อยกระต้อยอยู่ กินมันอึเหลืองเอออยู่ เหลื่อมตาเนาะ เอ้า บ่อึดบ่อยากก็ยังญาติกันเนาะ บ่อีดำพากิน อีดำปึ๊ด ไก่นี่มาใส่ มันฮู้จักกินได้ไก่นี่ บัดไก่แม่เฮาบ่จักกิน บัดไก่ตัวนี้มันฮู้จักกิน อู้ ท้องคือบ่เลิกทะดำ ดำ แม่พันธุ์ของเรา ใกล้จะคลอดแล้ว เดือนกันยานี้ วันนี้วันที่ 1 แล้ว เดี๋ยวก็คลอด เออ เสียงยำ กระต้อย กระต้อย งูเล็กงูน้อยก็กินได้หมด เบิ่งผู้บ่าวหำดำเพิ่น เฮาก็เลือกหน่วยเละๆ ให้มันกินซะก่อน หน่วยมันยังบ่เละ เฮาก็เก็บไว้ เก็บไว้กินมื้อใหม่ อันนี้มันก็ยังแข็งอยู่ มิดจิลี่ แต่เก่าเสียงเพิ่นฮ้องตัวน้อยๆ แล้วก็อีก อีก อีก ละเสียงเพิ่น มื้อนี้บ่ได้ยินฮอดเสียงมื้อนี้ค่ะ เสียงมิดจิลี่เลย กินแล้วโลด อัดปากเป็นอย่างดี นี่ก็เต็มที่แล้ว พี่มิก็ตรงๆ แล้ว บ่พ้นอาทิตย์นี้แหละ แปนเลยต้นไม้เฮา มันมากินอีกแล้ว เจ้าละโคตรโคก แม่นหยังบัดนี้ นี่แหละ ย้ายแล้วบัดนี้
ย้าย
ย้ายหม่องกินแล้ว
ย้ายหม่องรับประทาน
เบิ่งด่าง เห็นแต่ก้นกุ้งจุ้งอยู่พู้น ท้องเบิ่งกับพู้น
มันแข็งแน่นอน
เออ มันแข็งอะ เก็บไว้ซะก่อนเด้ บางหำเดียวขึ้นมาตำหลังหมู่ เพิ่นกินหน่วยนั้น <laughs> กินหน่วยนั้นอยู่คันสา เอาเดียว น่าๆ อย่ามาหากัน จักหน่อยก็เลวกันอีก อันสองตูเพิ่นหา ยำกินกระต้อยกระต้อย ตาแซ่บตัวนี้มันก็ได้ฮะ ยำเก็บกอบ เก็บกอบ เก็บกอบ
มันเน่า มันสุก
เพิ่นบ่อยากให้บายเพิ่นได้ ลานพุ้นลานพี้ คันมันบ่อึดนะฮะ
นี่แหละ อยู่ของนะ
ข้างกระต่ายลั่น แล้วสิได้สักโตเนาะ รอบนี้ท้องขึ้นใหญ่แท้ ได้ฮอดห้าหกโตให้กันยังไค แม่นหยัง ฮ้องไปสอง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ชาช็อกโกแลต อีมีตึงแล้ว อีมือตึงแล้ว นี่แม่หัวสาวท้องครั้งแรก สิได้สักโตเนาะ ช็อกโกแลต สิได้ทั้งสองโตอยู่บ่ เอ้า โอ้ย อีแหล่เอ้ย มาทาใส่กันแล้วบัดนี้ เว้ย เอาบักอึมาทาใส่แขนกันเลยนะ เอาปากมาจุกันแล้ว กระต้วยลงไว้ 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 หางวีแวบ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  แล้วหางเพิ่น โอ้โห แกว่งหางแต่ละตัว หางคือบ่มีตัวใดติดอีแตงไทยเลยเนาะเลย แตงไทยมันหางขอดแม่นบ่ หางมันน่ะวีแวบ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 กูโตเลย เพิ่นได้กินเด้อจ้ะ หางวีแวบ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  บ่รู้ ไก่มันฮู้จักหากินเป็นเด้ ไก่ก็ไก่แม่เฮาอยู่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ บ่ต้องญาดกัน ของบ่อึดบ่อยาก อีดำ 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 สิได้สักตัว อีดำ หือ อีดำ เอาน่ะ โฮมกัน เอา เอา ไก่ตัวนี้ก็บ่จักซ้ำฮอดไก่น้อย ไก่น้อยยังฮู้จักตอดกินเพิ่น โอ้ย ถ้ากินแต่ข้าว โอ้ จุนี้บัดนี้ บักหำดำ บักหำดำผู้บ่มีแข้วนี่ก็ได้ อีแร อันนี้ หั่น มาหำเดียว มาหากันจักหน่อยก็เลี้ยวกันเด้ หา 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 สองโตเพิ่นน่ะ บ่าวหำเดียวกับบ่าวหำดำ หั่น มาแล้วบ่เห็นกิน บักหำเดียวก็ไปละดี ด่างอีช็อกโกแลตเถอะ บักหำเดียวน่ะลวนเด้หา ไปเอาหมากกระถินใส่ห่อข้าวก่อน